สวัสดีจ้า มาพ้อกับแอนนะจ๊ะ นี่ก็พาพี่น้องเข้าป่ามาหักหน่อไม้โจดนะจ๊ะ เดี๋ยวเฮาจะเอาไปนึ่งอัดถุงนะจ๊ะพี่น้อง ส่งตามออเดอร์ของเฮานะจ๊ะ เดี๋ยวฮอดบ้านก็สิเอาไปทำการเผานะจ๊ะ เผาอัดถุงคือเก่าจ้า ไปพ้อกันอยู่บ้านนะจ๊ะปะเนี่ย ซ้อมกัน ใจค่ะคะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องเข้าป่าหาหน่อไม้โจดเนาะจ้า
อยู่กรุงเทพตอนที่น้ำหนักลงตั้งกี่โลเนาะ
มาทางภูเพียจ้าพี่น้อง มีแต่หน่อไม้โจดเนาะจ้ะ กับมื้อนี้ก็ให้ผัวมาแบกหน่อไม้ให้จ้าพี่น้อง ก็หาไป มื้อนี้ก็มีออเดอร์เนาะจ้ะ พี่น้องเพิ่นก็สั่งไว้เนาะจ้ะ บ้านละห้าถุงสิบถุงเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาก็สิหาไปเฮ็ดไปเผาเนาะจ้ะ เอาไปเผาซะก่อนแล้วก็ค่อยเอามาร่อนเปลือกเนาะจ้ะพี่น้อง แกะออกมาแล้วก็เอามานึ่งอีกรอบหนึ่งจ้ะ พี่น้องบางคนก็บ่รู้จักหน่อไม้โจดเนาะจ้ะ เพิ่นก็ว่าหน่อไม้โจดคืออิหยัง หน่อไม้โจดก็คือไผ่เนาะจ้ะ ไผ่ ไผ่ขนาดเล็กจ้ะพี่น้อง หน่อสิน้อยๆจ้ะ เวลาไฟไหม้เนาะจ้ะ กอน้อยๆเพิ่นสิออกหน่อน้อยๆจ้ะพี่น้อง เอามาแกงแซ่บจ้ะ หน้านี้หน้าฝนเพิ่นก็สิออกหน่อดินเนาะจ้ะ อันนี้คือหน่อใหญ่ของเขาแล้วจ้ะพี่น้อง หน่อใหญ่ที่สุดของหน่อไม้โจดแล้วเนาะจ้ะ ที่เราเอามาทำการอัดถุงจ้า พี่น้องท่านใดบ่เคยชิมบ่เคยกินก็ลองซื้อไปชิมเบิ่งก็ได้จ้ะ รสชาติของเขาสิมีรสชาติหวานกรอบเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็หอมเป็นเอกลักษณ์ของหน่อไม้โจดจ้า บางคนบ่เคยกินก็บ่รู้เนาะจ้ะว่ามันคือหน่อไม้อิหยัง คือหน่อน้อยแท้เนาะจ้ะ เพราะว่าหน่อไม้โจดมีเป็นบางพื้นที่จ้าพี่น้อง คลิปนี้ขอลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ตาฉันเบล
สวัสดีจ้า